ในการออกธุดงค์อยู่แถวแถวลุ่มแม่น้ำโขงของพระธุดงค์นั้น ตระหนักดีว่ามีความแปลกแตกต่างจากการเดินอยู่ในป่าเขาลำเนาไพรอยู่มากมาย และจะได้พบกับสิ่งที่ไม่คาดคิดทั้งคนและสัตว์ และคนที่ไม่ใช่คน สัตว์ไม่ใช่สัตว์ มีการเปลี่ยนแปลงกาย อารมณ์ความรู้สึกก็เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเช่นกัน เย็นวันหนึ่ง ขณะที่พระธุดงค์กำลังสรงน้ำอยู่ริมตลิ่ง ท่านก็พบกับเรือลำหนึ่งกำลังหาปลา โดยมีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่บนเรือลำนั้น เรือค่อยๆลอยเข้ามาใกล้พระธุดงค์อย่างผิดสังเกต ซึ่งก่อนที่ท่านจะลงสรงน้ำก็ตรวจสอบบริเวณนั้นแล้วว่าไม่มีใครอยู่แถวนั้น พระท่านจึงลงสรงน้ำแต่พระธุดงค์ก็ขึ้นจากน้ำก่อนที่เรือจะเข้ามาถึง ทันใดนั่นเอง เรือและผู้หญิงนั้นก็กลายร่างเป็นจระเข้ตัวใหญ่ พระธุดงค์ท่านก็รีบสำรวมจิตแผ่เมตตาให้ทันที แล้วกลับขึ้นมาเดินจงกรมใกล้ๆบริเวณที่ปักกลด ขณะนั้นพระท่านก็มีความรู้สึกว่ามีคนคอยมองดูท่านอยู่ไกลๆ แต่ก็ไม่พบใคร ครั้นตะวันตกดินท่ามกลางความมืดมิดและเงียบสงัดแห่งรัตติกาลนั้น จู่ๆก็มีลมกรรโชกมา พร้อมกับเสียงบางอย่าง ฟังดูเหมือนมีใครกำลังออกมาหากินน้ำกันเป็นทิวแถว พระธุดงค์ก็มีความรู้สึกว่าในรัตติกาลนี้คงจะหลับไม่ได้แล้ว เพราะจะมีแขกมาเยี่ยมเยียนแน่ๆ เวลาล่วงผ่านไปถึงเที่ยงคืนอันดึกสงัด ในที่สุดแขกไม่ได้รับเชิญก็มาเดินอยู่รอบๆกลดของท่าน อย่างไม่เกรงใจ พร้อมทั้งส่งกลิ่นสุดจะพรรณนาโชยเข้าไปในกลด มันเป็นกลิ่นเหม็นเน่าอย่างที่สุดที่เคยสัมผัสมา เพราะเหมือนเน่ามาแล้วนับสิบสิบปี ครั้นบังคับสายตามองออกไปนอกกลดก็พบบางสิ่งบางอย่างคล้ายคนเดินแต่ไม่ใช่คนเพราะมันตัวสูงใหญ่เท่าภูเขา เวลาเดินจะมีน้ำหยดลงมาเป็นทางส่งกลิ่นเหม็นมากสักพักหนึ่งก็วนเวียนเดินกลับมาอีก พระธุดงค์ดูแล้วก็ปลงในสัมผัสที่ประสบพบเจอ ทำไมพวกเขาเหล่านั้นถึงได้เกิดมาทุกข์ทรมานมากเยี่ยงนี้พระธุดงค์จึงได้แผ่เมตตาให้พวกเขาไปอย่างไม่มีประมาณและเหมือนพวกเขาจะรับรู้และสัมผัสได้พวกเขาค่อยๆนั่งลง บางตนนั้นตัวขาดบางตนมีร่างที่เต็มไปด้วยแผลลึกเวอะหวะสภาพทนทุกข์ปวดแสบปวดร้อนพวกเขามานั่งรายล้อมอยู่ด้วยกันสัก 4-5 ตนโดยทยอยกันมานั่งทีละคนนั่งแบบทรมานคือจะนั่งก็ยากเพราะความเจ็บปวดสักพักหนึ่งพระธุดงค์ท่านก็ส่งจิตถามว่าพวกท่านเป็นใคร บ้านอยู่ที่ไหน มาทำอะไรในป่านี้พวกเขาก็ตอบกลับมาว่า พวกเราถูกเรียกว่าภูต บ้านอยู่แถบริมแม่น้ำมานานกว่า 1,000 ปีแล้ว มีคนของพวกเราไปแจ้งว่ามีผู้บุกรุกหมู่บ้านของพวกเรา พวกเราจึงมาดูว่าเป็นจริงไหมพระธุดงค์ได้ยินว่าเป็นภูตก็เย็นสันหลังว่า พระธุดงค์จึงถือโอกาสนั้นเทศว่าการที่เกิดมาแบบนี้ช่างน่าสงสารเพราะมีน้ำเลือดน้ำหนองชุ่มไปทั้งตัว ส่งกลิ่นเหม็นอย่างมากตลอดทั้งภพชาติเพราะการกินผิดเอาของคนอื่นมาเป็นของตนเอง ถือวิสาสะกล่าวให้ร้ายผู้อื่นจึงทำให้มีแผลเต็มตัว น้ำเหลืองไหลเยิ้มอยู่ตลอดเวลาทั้งชาติทรมานทั้งกลางวันและกลางคืน ถ้าจะแก้ไขให้กรรมเหล่านั้นเบาบางลง ก็ต้องสมาทานศีลเป็นประจำและรักษาศีลอุโบสถตลอด3 ปีอีกทั้งต้องปฏิบัติกรรมฐานจึงจะพ้นได้ พวกภูตเหล่านั้น ก็ได้แต่สาธุสาธุซึ่งเรื่องราวนี้พระธุดงค์ท่านเคยได้ยินหลวงปู่เล่าให้ฟังว่ามีอยู่จริงในแถบลุ่มแม่น้ำโขงเพราะเป็นแม่น้ำสายยาวเก่าแก่ ทอดมาจากภูเขาหิมาลัยจนถึงเมืองไทยแล้ววันนี้พระธุดงค์ก็ได้พบเจอตัวจริงๆของภูตแม่น้ำโขงนั่นเอง เรื่องเล่าจากพระธุดงค์ตอนถ้ำบาดาลใต้แม่น้ำโขง ในช่วงปีพ.ศ.
2520 ป่าไม้ยังคงอุดมสมบูรณ์อยู่มาก เป็นป่ารกชัด ต้นไม้ใหญ่น้อย ประดับประดาป่าให้เขียวขจีสวยงาม สัตว์ป่ามากมายออกเที่ยวหากิน ท่ามกลางเครื่องประดับมีชีวิตเขียวขจีนี้ จะว่าไปแล้ว ต้นไม้ใหญ่ก็เปรียบเสมือนสาวงามของผู้ชอบใจ และหลงไหลในธรรมชาติอันบริสุทธิ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระธุดงค์ ผู้ชอบแสวงหาความสงบสงัด แสวงหาดินแดนที่สัปปายะเหมาะแก่การประพฤติปฏิบัติธรรม เมื่อพระท่านเดินธุดงค์ลัดเลาะป่าเขา จนไปถึงสถานที่แห่งหนึ่ง ก็มองหาพื้นที่อันเหมาะ เมื่อพระธุดงค์ได้ปรากฏเรียบร้อยแล้ว ก็เจริญเมตตาภาวนา จนเข้าสมาธิไปนานทั้งคืน ในขณะที่ทำสมาธิอยู่นั้น ปรากฏว่าเกิดนิมิตขึ้นในจิตของท่าน เป็นภาพนิมิตเห็นตัวท่านเอง เดินลงไปในถ้ำแห่งหนึ่ง ที่อยู่ห่างไปข้างหน้าประมาณ 15-20 เมตร พระธุดงค์เดินลงไปในถ้ำลึก ถ้ำนี้ก็ดูแปลกตาเป็นอัศจรรย์ แม้ทางเข้าถ้ำจะไม่ใหญ่โตนัก แต่ตอนแรกที่ปักกลดพระธุดงค์ก็มิได้เห็นถ้ำนั้นเลยแม้แต่น้อย ครั้นเดินลงไปในถ้ำ ภายในมีช่องน้อยใหญ่นำไปสู่ทิศต่างๆ พระภิกษุได้แต่แปลกในใจว่าช่องเหล่านั้นจะนำท่านไปสู่ที่ใด นอกจากนี้ยังมีเสาหินอีกประมาณ 40-50 ต้นในห้องกลางนั้น และมีห้องเชื่อมต่อเนื่องกันไป พระธุดงค์เกิดรู้ด้วยจิตขึ้นมาว่า ทางเดินภายในถ้ำนั้นจะพาไปได้ไกล จนมุดลอดใต้แม่น้ำโขงเลยทีเดียว นับว่าเป็นที่อัศจรรย์ยิ่งนัก เดินเข้าไปสักหน่อย พระธุดงค์ก็เห็นโลงศพวางอยู่ในห้องนั้นสองโลง ทันใดนั้นเองก็ปรากฏมีชายคนหนึ่งโผล่ออกมาจากไหนมิทราบ ทำตนเป็นเจ้าหน้าที่ภายในถ้ำ ตอบข้อสงสัยของพระธุดงค์โดยบอกว่า โลงศพนี้บรรจุศพของพระเจ้าศรีมงคล และศพของพระนางศรีนาคี ซึ่งเป็นพระสหายกับพระเจ้าศรีสุทโธ พญานาค ผู้เป็นใหญ่แห่งเมืองบาดาล เมืองพญานาคแห่งคำชะโนดนั่นเอง ผู้นำทาง ชี้บอกพระธุดงค์ว่าแต่ละทางที่แยกออกไป สามารถนำไปสู่ที่ไหนได้บ้าง พร้อมกับพาเดินไปเรื่อยๆ ระหว่างทางนั้นก็พบผู้คนอยู่ข้างทาง และคนหนึ่งเอ่ยถามขึ้นมาว่า เอาคนนอกมาทำไม ผู้นำทางก็ตอบว่า ไม่ใช่คนนอก ท่านเป็นคนช่วยสร้างที่นี่ให้เราอยู่ ท่านไปช่วยญาติไปเยี่ยมญาติเพิ่งกลับมา ในนิมิตนั้นพระท่านก็เห็นคนเป็นครึ่งคนครึ่งพญานาค บางทีหัวเป็นคนตัวเป็นพญานาค บางทีหัวเป็นพญานาคตัวเป็นคน ราวกับในนิยาย หรือตำนานที่เคยได้ยินก็มิปาน แต่พินิจดูแล้วมีร่างกายเป็นสีทองสะอาด พระภิกษุจึงถามคนนำทางว่าท่านเหล่านี้อายุเท่าไหร่ เขาตอบว่าท่านนี้ 1,000 ปี ท่านนี้500 ปี บางท่านในนั้นมีอายุกว่า 2,000 ปีมาแล้ว บำเพ็ญเพียรรอพระอรหันต์ ที่ได้อภิญญาสมาบัติ8มาโปรด นี่คือคำตอบของผู้นำทาง ซึ่งนับว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์ยิ่งนัก มัคคุเทศก์ไม่ได้รับเชิญ ยังชี้ทางต่อไปว่า ทางนี้สามารถเดินทะลุไปยังฝั่งประเทศลาว ถึงภูเขาควายเป็นปากถ้ำใหญ่ อีกทางหนึ่งไปที่ทางน้ำตกหลีผี น้ำตกคอนพะเพ็ง ซึ่งพระธุดงค์ไม่เคยรู้จักมาก่อนในตอนนั้น อีกช่องทางหนึ่งมาที่พระธาตุพนม ที่เจดีย์พระธาตุพนม อีกช่องทางหนึ่งไปทางเจดีย์พระธาตุสีสองหลัก อีกทางหนึ่งมาที่วัดหินหมากเป้ง ซึ่งเป็นทางไปฟังธรรมกับหลวงปู่เทศเทศรังสี นั่นหมายความว่าถ้ำแห่งนี้มีความลึก หรือระยะทางอันไกลโพ้นเลยทีเดียว ที่สามารถเชื่อมดินแดนต่างๆบนโลกมนุษย์ได้ แล้วทั้งสองก็เดินต่อไปเรื่อยๆ จนเห็นห้องโถงใหญ่ห้องหนึ่ง พื้นสะอาดเรียบร้อย มีสระบัวอยู่ในถ้ำนั้นด้วย ความกว้างของสระก็ประมาณ5 เมตร และมีดอกบัวอยู่ในสระนั้นประมาณ9 ดอก ทั้งดอกบานและดอกตูม ถัดไปจากสระบัวประมาณ3 เมตร มีแท่นวางอยู่ ในขณะนั้น พระธุดงค์ก็ได้เดินออกมาจากห้องนั้น ด้วยการเดินออกมาทางข้างบนหลังถ้ำ เป็นเวลาเดียวกับพระธุดงค์ออกจากสมาธิพอดี เมื่อลืมตาขึ้นมา ปรากฏว่าอรุณรุ่งเช้าวันใหม่แล้ว น่าจะสักประมาณตี 5 กว่าๆจึงรำพึงนึกอยู่ในใจว่า นี่เรานั่งสมาธิจนเช้าเลยหรือนี่ แล้วในนิมิตนั้นคือเรื่องจริงหรือไม่ มันคือเมืองบาดาล เมืองพญานาคใช่ไหม แล้วทำไมผู้นำทางแปลกหน้า จึงพูดจาเสมือนรู้จักเรามาก่อน ทั้งๆที่เราไม่เคยรู้จักพวกเขาเลย ณขอบฟ้ายามรุ่งอรุณ เริ่มมีแสงทองฉาบฉาย เป็นสัญญาณของการเริ่มต้นชีวิตในวันใหม่ หมู่นกกาก็เริ่มโบกบินออกหาอาหารประทังชีวิตเช่นเคย เมื่อพระธุดงค์ออกจากสมาธิแล้วก็แผ่เมตตา อุทิศบุญให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย เจ้าที่เจ้าทาง แม่นางธรณี และพญานาคที่มาให้เห็นในนิมิตเมื่อคืนด้วย พระธุดงค์ก็เดินไปรอบๆสถานที่แห่งนั้น แม้จะสงสัยกับเรื่องราวในนิมิตในราตรีที่ผ่านมา แต่พระธุดงค์ท่านก็ไม่ลืมที่จะส่งกระแสจิตแห่งความเมตตา ลงไปให้ตามทิศทางที่พระธุดงค์เองได้เดินลงไปด้วยนั่นเอง เรื่องเล่าจากพระธุดงค์ ตอนฝึกญาณสมาบัติกับฤาษีวาสุเทพ พระธุดงค์มุ่งหน้าเดินทางไปอำเภอเชียงคานต่อไป ท่านเดินลัดเลาะตามป่าเขา ลำเนาไพร ผ่านต้นไม้น้อยใหญ่ ลำธารน้ำตก พบเห็นฝูงวัวกระทิง ฝูงลิงแสม งูจงอาง บางชะนี เป็นที่น่าจำเริญตา จำเริญใจยิ่งนัก ในความงามและเสน่ห์ของธรรมชาติในป่าลึก นอกจากนี้ พระธุดงค์เองยังได้พบกับฤาษีผู้ปฏิบัติญาณสมาบัติอยู่ตามหน้าถ้ำหน้าผา หุบเหว พระธุดงค์มุ่งหน้าเดินขึ้นถ้ำภูควายเงิน อันเป็นที่อยู่ของพญานาคใหญ่และเหล่าฤาษีจำนวน5 ตน ซึ่งกำลังบำเพ็ญเพียรสมณธรรม นั่งสมาธิอย่างเคร่งขรึม แล้วก็พลันมองไปเห็นฤาษีตนหนึ่ง ดูแล้วอายุประมาณ 80-90 ปี เดินจงกรมอยู่ พระธุดงค์ท่านจึงเดินทางเข้าไปสนทนากับฤาษีตนนั้น และได้คำตอบจากฤาษีว่าท่านอายุหลายร้อยปีแล้ว และมีนามว่าฤาษีวาสุเทพที่เดินทางมาจากประเทศอินเดียแถบภูเขาหิมาลัย พระธุดงค์ก็กำลังสนใจเรื่องภูเขาหิมาลัยหรือป่าหิมพานต์ที่เคยได้ยินเรื่องราวเล่าขานกันมานานแล้ว การสนทนาธรรมกับฤาษีผู้สูงวัยได้ความรู้เรื่องการเข้าฌานสมาบัติในแบบหนึ่ง ซึ่งก็ตรงกับที่หลวงปู่ปาน วัดบางนมโคเคยสอนมา ท่านอธิบายว่าการเข้าฌานสมาบัติต้องอาศัยกำลังสมาธิเป็นบาทฐาน และต้องอาศัยสมาธิขั้นอุปจารสมาธิโดยการฝึกบ่อยๆ ให้เคยชินโดยกำหนดจิตให้นิ่ง ให้ว่างไม่รับรู้อะไรเลย ทั้งอายตนะภายนอก อายตนะภายใน ท่านเปรียบว่าเป็นการดับกายดับจิต โดยมีสังขารร่างกายอยู่ นั่งนิ่งๆ อยู่ได้นาน 3-5 ชั่วโมง หรือการเข้าสมาบัติระยะสั้นๆ เพียงครึ่งชั่วโมง ถ้าเราทำได้อย่างนี้บ่อยๆทุกวัน จะได้รับอานิสงส์คือเกิดลาภที่เหล่าเทวดาจัดการให้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เทวดาก็จะไปดลใจให้คนมาหาเรา มาสนับสนุนเรา แต่อย่าเบื่อนะ เมื่อคนมาหาเราเยอะๆ และอย่าติดกับลาภสักการะ เพราะจะทำให้ตกนรก ทำให้ผู้หลงติด ตกนรกมากต่อมากแล้ว แต่การฝึกการเข้าเป็นวิชาหนึ่งที่พระธุดงค์ท่านจะต้องศึกษาและฝึกปฏิบัติให้ได้ ต้องเข้าใจให้ถูกต้อง เวลาเราต้องการต่อสู้กับพยาธิก็จะสามารถนำมาใช้ได้ทันที ทำให้เราเป็นพระผู้มีคุณวิเศษก็ได้ ไม่ใช่เป็นพระภิกษุแล้ว ไม่รู้เรื่องปฏิบัติ เหมือนกับเรามีน้ำดื่ม อยู่ในกาน้ำเราแล้ว เราจะดื่มเมื่อไหร่ก็ได้ ดังนั้นพระภิกษุต้องรู้เรื่องกรรมฐาน รู้เรื่องวิปัสสนากรรมฐานทั้งสองอย่างให้เกิดความชัดเจน แล้วเราจะปฏิบัติไม่ผิดทาง และได้เป็นพระแท้จริงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งในการเข้าฌานนั้น พระธุดงค์เคยได้ยินมาจากหลวงปู่พิมพาโกวิโท และมาได้ยินจากหลวงปู่ปานวัดปางนมโค แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจมากนัก เพราะว่าท่านทั้งสองที่กล่าวมานั้น ได้ละสังขารไปหมดแล้ว จึงทำให้ไม่ได้ฝึกอย่างจริงจังและต่อเนื่อง เพียงแต่เคยทดลองบ้างนิดๆหน่อยๆ คราวนี้มาได้ยินจากปากท่านฤาษีวาสุเทพ ผู้มีอายุ 300-500 ปี และฤาษีก็ชักชวนให้ทำอยู่ทุกวัน ที่พำนักอยู่ที่ถ้ำภูควายเงิน ฤาษีวาสุเทพสอนว่าการเข้าฌานนั้น ตามหลักการจะมีสองระดับ คือระดับที่หนึ่งฝึกโยกิยฌาน ระดับที่สองฝึกโลกุตตรฌาน เมื่อท่านฤาษีวาสุเทพพูดให้ฟังจบลง ก็เริ่มฝึกเข้าฌานให้พระธุดงค์เห็นทันที ท่านนั่งอย่างสงบนานถึง3 วัน เมื่อเป็นเช่นนั้น พระธุดงค์ก็ฝึกตามบ้างเหมือนกัน และก็สามารถฝึกได้ดี เป็นที่น่าพอใจ พระธุดงค์ก็ปรากฏอยู่ปฏิบัติธรรมที่ถ้ำภูควายเงิน เป็นเวลา9 วัน 9 คืน ในคืนวันที่7นั้น ขณะที่เดินจงกรมอยู่เป็นเวลาตี 2ก็ได้มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหา แล้วถามเป็นภาษาอีสานว่า พระคุณเจ้าชอบหม่องนี่บ่ถ้าชอบผมสิถวายให้มาอยู่ที่นี่เลย พระธุดงค์ก็ตอบว่า ชอบแต่ไม่อยู่ เพราะอาตมาไม่ต้องการอยู่ อาตมามาเพื่อจะไป ไม่ได้มาเพื่อจะอยู่ ชายผู้เฒ่าอายุประมาณ 70-80 กว่าปี ชวนอีกว่าถ้าพระคุณเจ้าอยู่ ผมจะช่วยให้ทำได้สำเร็จ เพราะผมมีสมบัติมาก พระคุณเจ้าตามผมมาสิ ผมจะพาไปดู พระธุดงค์ก็ได้กำหนดในจิตว่าแผ่เมตตา เดินตามชายผู้เฒ่าชราภาพไป ลงไปในถ้ำอย่างง่ายดาย เหมือนเข้าไปในห้องโถงใหญ่ กว้างประมาณ 12 เมตร มีห้องเล็กๆประมาณ3ห้อง เฒ่าชราคนนั้นก็ค่อยๆเปิดประตูออกทีละห้องทั้ง3ห้อง แล้วก็พูดขึ้นมาว่า พระคุณเจ้าจะกลัวอะไร ว่าจะไม่มีคนช่วย โยมยินดีช่วยทุกอย่าง รัตนะทั้ง3ห้องนี้ โยมจะยกถวายพระคุณเจ้า และบริวารของผม ก็จะมาช่วยพระคุณเจ้าอีกหลายร้อยคนที่อยู่ในหมู่บ้านโน้น พร้อมกับชี้มือไป พระธุดงค์ก็มองตามมือของผู้เฒ่าที่ชี้ไป แล้วเห็นผู้คนทั้งชายและหญิงเป็นจำนวนมาก ขณะนั้นพระธุดงค์ก็กำลังครุ่นคิดอยู่ในใจว่าเราถูกหลอกหรือเปล่า เสียงชายผู้เฒ่าก็พูดขึ้นมาว่า โยมบ่หลอกท่านหรอก พระธุดงค์พูดขึ้นว่า อาตมายังไม่มีความสามารถที่จะรับทรัพย์ของโยมได้หรอก เพราะทรัพย์เหล่านี้ไม่ใช่ของอาตมา เป็นสมบัติของแผ่นดิน และทรัพย์เหล่านี้ก็มีเจ้าของผู้คุ้มครองดูแลรักษาอยู่แล้ว ชายผู้เฒ่าก็ได้กล่าวต่อว่า ไม่เป็นไร พรุ่งนี้โยมจะมาหาท่านใหม่ บางทีท่านอาจจะเปลี่ยนใจ แต่โยมชอบท่าน อยากให้ท่านอยู่ที่นี่ แล้วเขาก็เดินออกจากถ้ำ และหายไปอย่างรวดเร็ว พอรุ่งเช้าประมาณ7 โมงเช้า ท่านฤาษีวาสุเทพเดินมาทักว่า เป็นอย่างไรท่าน เมื่อคืนมีโยมมาหาชอบไหม พระภิกษุได้ตอบอย่างเรียบเฉยว่า ครบวันที่อาตมาจะเดินทางแล้ว ตามที่ตั้งจิตอธิษฐานในการปักกลดไว้แล้ว ตามสัจจะที่ตั้งไว้ ท่านฤาษีอาตมาลาท่านเลยนะ ฤาษีได้ตอบว่า ขอให้ท่านมีชัยตลอดกาล พระธุดงค์เมื่อเก็บบริขารเสร็จแล้ว ก็นั่งแผ่เมตตาให้เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา ที่ได้ให้อาศัยอยู่บำเพ็ญสมณธรรมณที่แห่งนี้ พระธุดงค์ได้เดินทางมุ่งหน้าไปสู่เขตอำเภอสังคม จังหวัดหนองคายต่อไปนั่นเอง